โอ้ยปิดประตูด้วยไอ้ตอมเอ้ยลมมันเข้าแรง เมื่อกราบเอ้ยกราบก้ม บังคมบาท มหาราชแห่งสยามน้ำกระเดื่องพระผู้ทรงสร้างไทยให้รุ่งเรืองคนลือเรื่องก้องดังไกลทั้งโลกา พระมหาภูมิพล อดุลยเดชเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมล้ำคุณค่า พระปรมินทรมหาราชาทรงดูแลไพร่ฟ้าด้วยพระทัยไม่มีน้ำพอให้น้ำชุ่มช่ำจิต ไม่มีป่าพ่อช่วยคิดปลูกป่าให้ ไม่มีฝนทำฝนหลวงด้วยห่วงใยไม่มีไฟสร้างเขื่อนปั่นอย่างมั่นคง 4,000 กว่าโครงการที่พ่อก่อให้ลูกๆสานต่อพ่อเสริมส่งเป็นชี้นำทางเป็นแบบอย่างให้ยืนยงท่านประสงค์แผ่วทางท่าความยากจน 70 ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์70 ปีคนในชาติเป็นสุขล้น ใต้ลมพระบารมีพ่อภูมิพลทุกแห่งหนเผ่าพองไทยใจเบิกบานมาวันนี้น้ำตาตกอกสะอื้นพอเสด็จกลับคืนสู่สวรรค์ไม่พบเห็นองค์หนึ่งโอจวนจะลังเคยเห็นมีมันควันพันจากไกลโบราณว่าขาดทองพอ ไม่ชั่วการจะ วันอุปสรรคที่มากมีเราก็ต่างจิต สิ่งที่จะไปตั้งก็ต้องจะ
รถโดนชนไปแล้ว
ไปแล้วจะทำยังไงประกันก็ไม่มีเอ้ยปวดหัวใจจริงหนอ
โอ้ยหัวหน้า
โอ้โอ้ทำยังไงดีเล่าพอโอ้ละหนอ จะทำยังไง
ล่อต้นไม้ไปสองต้น
รอต้นไม้
เราใช้ไลท์
หงายท้องเลย
เจ็บหน้าอกอยู่เลยเนี่ย
ถ่ายปิดก่อน มันถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่
ปิดก่อน พร้อมไหม
ครับ